นี้เดี๋ยวเรามีเรื่องเมื่อวานก็คือวันเด็กแห่งชาติมีหลากหลายสถานที่จัดงานวันเด็กแต่เป็นรูปแบบออนไลน์นะคะในรูปแบบ New Normal ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เปิดตึกไทยคู่ฟ้าด้วยนะคะเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พาเด็กๆเนี่ยนั่งเก้าอี้นายกสร้างแรงบันดาลใจค่ะร่วมพบปะพูดคุยกับตัวแทนเยาวชนดีเด่นรับฟังข้อเสนอแนะจากคนรุ่นใหม่พร้อมยินดีที่จะเปิดโอกาสนะคะเพื่อมีส่วนร่วมในการปรับปรุงการทำงานของรัฐบาลค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้พาตัวแทนเด็กเยาวชน ห้า คนค่ะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและก็สร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนในอนาคต พร้อมทั้งได้นั่งพูดคุยนะคะกับเด็กและเยาวชนถึงความสนใจในด้านต่างๆด้วยแล้วก็ความใฝ่ฝันถึงอาชีพที่อยากทำในอนาคตก็มีเด็กหญิงเพชรเพชรทองนะคะซึ่งน้องเองเนี่ยเขาบอกอยากเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงเด็กหญิงมนทนัทเผื่อนประเสริฐสุขที่ชื่นชอบกีฬายิงปืนเด็กหญิงภูวริสาอมตยกุลอยากเป็นนักธุรกิจค่ะนายปุณณานนท์ตรีวรรณกุลที่อยากนำผ้าไทยวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ให้เป็นสากลโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ชื่นชมความสามารถในการคิดเลขของเด็กชายปองคุณบุญเกตพร้อมกับอวยพรขอให้เรียนวิชาที่ชอบอย่างสนุกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มีความฝันมีความตั้งใจในสิ่งที่อยากทำก็ตั้งเป้าอนาคตของตนเองค้นหาสิ่งที่ตนเองชอบเพราะอาจมีหลากหลายด้านก็ขอให้มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาเพื่อที่ได้เป็นหนึ่งในพลังการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กปีใหม่ ด้วยที่ผ่านมา ก็ลุงในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ขอขอบคุณนะยินดีที่ได้มาพบกันในวันนี้ แล้วก็ขอถือทั้งสองโอกาสขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพเดชะพระบารมีแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับน้องๆทั้งห้าคนตลอดจนครอบครัว ในฐานะเป็นตัวแทนของเด็กๆที่มาพบนายกในวันนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จใน ในทุกหน้าที่ทุกการทุกงานทุกเมื่อ และขอให้เจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีดีของประเทศไทยต่อไป ในอนาคต นะครับประสบความสำเร็จนะลูกนะ
ด้วยความที่เป็นงานวันเด็กในยุค New Normal แบบนี้มีโควิดนะคะ ปีนี้งานวันเด็กเป็นการบันทึกเทปไปล่วงหน้านะคะ จากนั้นท่านนายกก็มีการพบปะพูดคุยกับตัวแทนเด็กๆและเยาวชนดีเด่นจากหลายสถานศึกษาเลยค่ะ น้องๆที่มีความประพฤติดีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในด้านวิชาการ ด้านศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ด้านกีฬาโดยนายกบอกว่ายินดีที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเด็กๆทุกคนที่ได้เป็นตัวแทนนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ รวมทั้งเด็กและเยาวชนที่อุทิศต่อการทำงานเพื่อประโยชน์ของคนส่วนรวม ความสำเร็จของทุกคนเป็นเครื่องยืนยันค่ะว่าคนไทยไม่น้อยหน้าไปกว่าใคร เชื่อมั่นว่าทุกคนจะสร้างชื่อเสียง สร้างอนาคตให้กับประเทศไทยในการพัฒนาและความก้าวหน้า โดยรัฐบาลยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆกิจกรรมของเยาวชนไทยให้เป็นคนเก่ง มีคุณธรรม และมีจริยธรรม ขณะที่ทางฝั่งกองทัพบกค่ะ เราก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปีนี้ก็จัดในรูปแบบออนไลน์ค่ะ เป็นการสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แก่เด็กและเยาวชน ภายใต้แนวคิด คิดดี Kids Day by Army ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของกรมกิจการพลเรือนทหารบก เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะจัดเป็นออนไลน์นะคะ แต่ว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ อาทิการเรียนรู้พระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ไทย การแสดงความสามารถของเด็กๆ มีการนำเสนอเป็นวิดีทัศน์เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็การนำเสนอวิดีทัศน์เกี่ยวกับศักยภาพของกองทัพบก โอกาสนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้ร่วมพบปะพูดคุยผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มอบรางวัลพิเศษให้แก่เด็กและเยาวชนที่มาเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกับน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
และในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า คนเราทุกคนย่อมมีหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่ของเด็กนั้นสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้มีวิชาความรู้และคุณธรรมความดีจะได้สามารถพึ่งตนเองได้สร้างความสุขความเจริญให้แก่ตนแก่ส่วนรวมได้ในอนาคตเด็กทุกคนจึงต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความอดทนและภาคเพียรอยู่เสมอ
โดยเด็กๆและเยาวชนนะคะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะจากกองทัพบกอย่างเช่น iPad ค่ะเด็กชายตรีเพชรเรืองบุญยฤทธิ์ค่ะจังหวัดสระบุรีได้ iPad ไปนะคะตุ๊กตาหมีเป็นของเด็กชายณัชพลปิ่นทองอยู่กรุงเทพมหานครค่ะที่รวมทั้งส่งภาพพร้อมข้อความหรือว่าคลิปสั้นไม่เกิน สี่สิบห้า วินาทีเพื่อให้กำลังใจพี่ๆทหารทุกนายนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศในพื้นที่ตามแนวชายแดนโอ้น่ารักทีเดียวนะคะตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะก็อวยพรพี่ๆทหารกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แหมอ่ะมาดูด้านกองทัพอากาศค่ะที่นั่นเขาจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์เช่นกันผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook กองทัพอากาศ Royal Thai Air Force โดยมีกิจกรรมชิงของรางวัลต่างๆมากมายพร้อมกับรับฟังคำอวยพรจากพลอากาศเอกนภาเดช ทูปเตมีผู้บัญชาการฐานอากาศใจความว่า เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นไม้จะเติบโตงดงามได้ก็ต้องมีรากที่แข็งแรง ซึ่งการเลี้ยงดูปลูกฝังสั่งสอนด้วยความรักจากครอบครัวและสังคม จึงเป็นสิ่งสำคัญ การช่วยกันสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้เด็กและเยาวชนในด้านต่างๆ จะทำให้เด็กๆเติบโต มีความรู้ความสามารถ ก้าวเดินสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้นะคะยังมีการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเรียนรู้ภารกิจของโรงเรียนการบินและกองบินผ่านวีดิทัศน์ด้วยค่ะ ไปปิดท้ายกันที่กองทัพเรือนะคะที่นั่นเขาจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์เช่นกันค่ะ ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook นะคะกองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel โดยมีการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ราชนาวี แล้วก็กิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะลุ้นรับ iPad จากผู้บัญชาการทหารเรือ แล้วก็รางวัลอื่นๆ จากหน่วยต่างๆของกองทัพเรือ รวมทั้งให้การสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อย รางวัลเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการจัดรูปแบบวันเด็กในรูปแบบ New Normal นะคะ แต่น้องๆก็ยังได้รับรางวัลเหมือนเดิม อย่างกองทัพบกเองเราไปมอบให้ถึงหน้าบ้านเคาะประตูเลยแล้วก็มอบให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ถึงแม้ว่าจะมาร่วมสนุกแบบออนไลน์ แต่ว่ารับรางวัลส่งให้จริงถึงบ้านเลยนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ